เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์งบเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าจะฟลัชชิ่งทั้งระบบเนี่ยมันต้องงบเท่าไหร่ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ อันนี้ผมมาอธิบายนะสำหรับไอ้คันเนี้ยเราจะ service ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า วันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องงบเท่าไหร่นะ สิ่งที่เราต้องมีเลยอันดับแรกนะครับ นี่ ATF แท้นะครับจาก Mitsubishi Motor น้ำมันเกียร์เนี้ยมันก็ตกประมาณลิตรละประมาณ 500 เราใช้อยู่ประมาณ 5 ลิตรด้วยกันสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ ก็ตรงนี้กรองเกียร์ตรงนี้ตีอยู่ประมาณ1,500ด้วยกันนะครับ ก็คือ 5 ลิตรกับ1,500ตรงเนี้ยตกแล้วเนี่ย ถ้ารวมค่าแรงรวมค่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะอยู่งบที่ 5,000 ด้วยกัน ถ้าเอาไปทำเองนู่นนี่นั่นนะ ถ้าใครอยากทำแจ้งได้ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะทำให้ลูกค้านะครับ เราจะทำเป็นการเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ความสะอาดมากกว่านั้นนะ นี่คือวิธีที่เราทำให้ลูกค้าคือดีที่สุดเลย คือการทั้งฟลัชชิ่งทั้งระบบแล้วก็เปลี่ยนถ่ายเข้าไปด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายอ่ะมันจะเอาแค่น้ำมันจากอ่างเกียร์ออกมาถูกป่ะเพราะเราต้องเปิดอ่างเกียร์แล้วก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรเข้าไป แต่อันนี้คือจะเป็นการเอาฟลัชชิ่งโดยการเพิ่มน้ำมันนะครับเพิ่มน้ำมันเกียร์เนี่ยเข้าไปเป็น2เท่าจากปกติเราใส่ 5 ลิตรใช่ไหมอันนี้ใส่ไป 10 ลิตร เพื่อทำการล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ถ่ายมันออกมา ตรงนี้ใช้เป็น 10 ลิตร โดยตรงนี้จะหมดงบอยู่ที่ประมาณ 7,000 ด้วยกันเพราะว่าในส่วนของน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้น ตรงนี้ทำงานยังไงเรียกมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวบอกก่อนอันดับแรกเลยมันต้องมีเครื่องนี้นะครับ ATF Exchange นะ and Cleaner คือตัวนี้มันตัวแลกเปลี่ยนน้ำมัน วิธีการเนี่ยตัวเครื่องอ่ะมันจะปั๊มน้ำมันใหม่แล้วก็ดูดน้ำมันเก่าออก โดยผ่านสายตรงนี้ ผ่านตรงนี้ต่ออะแดปเตอร์เข้าไปตรงเกียร์ผมยกให้ดู ผ่านอะแดปเตอร์เข้าไปตรงเกียร์นะจะต่อเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อดึงน้ำมันเข้าและน้ำมันออกนะตรงนี้โอเค เดี๋ยวตรงเนี้ยเรามาทำให้ดูกันว่าถ้าทำใหม่แล้วเนี่ยน้ำมันมันจะใสขนาดไหนเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ วิธีการใช้งานนะ เราต้องกดตรงนี้ครับ ตรงเครื่อง flush นะ flush นี่มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนน้ำมันปึ๊บนี่จะเป็นการ add detergent นะก็คือเหมือนสารฟอกอะเหมือนผงซักฟอกอะครับ detergent แปลเหมือนกันใส่ประมาณ 200 ซึ่งมันจะอยู่บนตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้โอเคเราใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บกดโอเค แล้วก็กดโอเค มัน adding อ่ะนี่คือน้ำมันนะครับ น้ำมันใหม่มันจะใส่เข้าไปนะ อ่ะ นี่ครับ
อันนี้คือในระหว่างที่แลกเปลี่ยน
โอเค เห็นไหมนี่คือระหว่างที่แลกเปลี่ยนนะครับ ไอ้น้ำมันใหม่เดี๋ยวเราจะใส่อย่างนี้ น้ำมันเก่าอย่างนี้ แล้วตอนนี้เครื่องกำลังทำอะไรอยู่ครับช่าง
คือตอนนี้คือเครื่องนี้ทำการฟอกทั้งระบบก็คือน้ำมันในตัวเกียร์รถยนต์ก็จะกำลังเดินทางมาที่เครื่องนี้ประมาณอย่างนี้เบื้องต้น
จะสังเกตว่าไอ้ตรงนี้น้ำมันในส่วนของยูทมันจะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะลดลงเนาะใช่ไหมตามหลักละโอเค
กำลังทำงานระบบ
ใช่ตอนนี้ก็รอเขาทำงานไปก่อนนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่ผมโชว์การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ให้ดูนะครับ ก็คือคันนี้ก่อนที่เราทำการส่งมอบหรือทำการนำไปให้ลูกค้าเนี่ยเราทำการเช็คให้ทุกอย่างเลย ก็คือทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ฟลัชชิ่งให้ แล้วก็กรองอากาศกรองแอร์ทุกอย่างปรับให้หมดนะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงจุดสุดท้ายครับก็คือการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ อันนี้คือค่าปัจจุบันของตัวรถนะ นี่มันเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเห็นว่าบางค่านะครับจะเกินค่ามาตรฐานที่ยอมรับได้อยู่ เดี๋ยวทำการปรับตั้งให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานรถก็ทำการขับได้ปกติได้ smooth ไม่มีพวงมาลัยหนักซ้ายขวาเอียงนะครับผมก็เดี๋ยวปรับยังไงผมพาไปดูนะ ตามไปชมเลยครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแก้ปรับตั้งศูนย์รถเนี่ยให้อยู่ในค่าที่ยอมรับได้ จากเนี้ยช่างเราก็จะทำการขันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอารถไป test นะครับผมคือคันนี้เรา setting ให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะรับรถเลยไททันปี 2019 คันเนี้ย4ประตูตัวสูงเลย ค่าตัวแค่ 420,000 ผ่อนเดือนละ 7,100 เท่านั้นเอง ใครที่กำลังหารถมือ 2 ที่ค่าตัวเบาเซ็ตให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเราเช็คให้ทุกอย่างนะรถไม่มีการชนหนัก แล้วก็เช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเอาไปออกไปใช้คือใช้กันยาวๆใช้อย่างเดียวไม่ต้องมีนั่งซ่อมอะไรทั้งสิ้นเราจัดการให้หมดสนใจทักผมได้เลยครับวันนี้ผมฟุกรถสวยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าสวัสดีครับ